ชุมชนท้องถิ่นวิถีไทยวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเสี้ยวน้อย ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยมีวัดชื่อดังของจังหวัดก็คือ วัดสมศรี ที่มีประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมากเดินทางมากราบไหว้ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ จุดเด่นของบ้านเสี้ยวน้อยคือการทำโฮมสเตย์ โดยให้นักท่องเที่ยวได้พักอาศัยอยู่กับชาวบ้าน เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียง บอกเล่าก้าวตาม ก่อตั้งโดยท่านณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
แม่คะที่นี่มีอะไรบ้างและที่นี่ความเป็นมาอย่างไรบ้างคะแม่
อ่าค่ะเอ่อแม่บรรดลปลอดสกุล ชื่อเล่นจอยค่ะ ที่นี้เป็น ศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงบอกเล่าเก้าเก้าค่ะของบ้านเสื้อน้อย หมู่บ้านหมู่สิบเอ็ดค่ะ เอ่อศูนย์เรียนรู้ หนึ่ง ทำ ทำข้าว ใน ในในแปลงนาจะมีเอ่อคณะทองคำปลูกของอยู่ของกิน แล้วก็ข้างในจะมีคอกไก่ เลี้ยงวัว เอ่อ ตามแม่มาเลย
โดยภายในศูนย์มีการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง มีการเรียนรู้การทำนาแบบดั้งเดิม การเลี้ยงปลาในนาข้าว การปลูกพืชผักปลอดสารพิษ การปศุสัตว์ รวมไปถึงระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบน้ำเพื่อการเกษตร และการกักเก็บน้ำในสระไม่ให้ซึมหายไปในช่วงหน้าแล้ง จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้บ้านเสี้ยวน้อย ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ชอบวิถีชีวิตแบบชุมชน และเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด